มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นดราม่านะคะ สงกรานต์ เตชะณรงค์ล่าสุดเจอโซเชียลถล่มยับ หลังพูดเป็นเสียงเดียวกัน หลังจากเพจเจ๊มอย108ออกมาโพสต์ประเด็นหลังจากผ่านมาเมื่อวันที่ 1 มกราคมเป็นวันเกิดน้องปีใหม่แต่กลับไร้เงาของสงกรานต์ เตชะณรงค์ไปอวยพรวันเกิดลูกสาว โดยเพจเจ๊มอยระบุข้อความว่าปีใหม่แล้วเมืองก็อ่อนโยนกับพี่สองกูบ้าง นี่ขนาดฮียังไม่เปิดตัวน้องมอนะ เอ็นดู #EP เมียพี่สง ท่ามกลางโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นทัวร์ลงอาทิเช่นทำหน้าที่พ่อบ้างหรือเปล่าสงกรานต์งานวันเกิดลูกสาวก็ไม่คิดจะอวยพรให้ลูกบ้างเลยหรอ เป็นพ่อที่แย่มาก ซึ่งก็ได้มีคอมเมนต์เข้ามาปกป้องว่าอาจจะอวยพรกันแล้วแต่ไม่ได้ออกสื่อหรือเปล่า สงกรานต์ เตชะณรงค์ล่าสุดเจอโซเชียลถล่มหลังพูดเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ